สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็นำผ้าไหมสวยๆเป็นงานห้าตะกอนะคะ เป็นงานที่ได้รับ มาตรฐานงานจากอำเภอชุมพลบุรีเรียกว่าลายลีลาวดีนะคะลอยน้ำเป็นลายที่มีความงดงามนะคะ ด้านในนั้นก็จะมีการทอแบบห้าตะกอมีมิติด้านในแล้วก็ใช้สีเยอะมากๆ เป็นงานที่ทอยากมาก ชิ้นหนึ่งก็ใช้ประมาณสองเดือนนะคะ ต้องเก่งจริงๆต้องเรียนมา จึงจะสามารถทอลายนี้ได้นะคะ แต่ก่อนราคาก็เหยียบ ห้าพัน นะคะสำหรับวันนี้ราคาส่งไปเลยนะคะ สนใจทักทายมาได้สายอาบน้ำยาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เป็นงานที่คัดมาไว้ในร้านของทรายเองนะคะ เป็นงานที่ชอบมากๆค่ะ เนื้อสวยทอแน่น แน่นหนามากๆการทอนั้นรับรองว่าสีเสมอแน่นอน แล้วก็เป็นสีที่สวยมากๆ ย้อมหลายครั้งนะคะ เพราะว่าสามารถใส่ได้กับหลายสีแมทกับเสื้อหลายตัวยังได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละชิ้นงานที่ทรายซื้อมาส่วนใหญ่จะมีสีสันที่สวยงามแบบนี้นะคะ สามารถใส่ได้กับสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง สีขาวนะคะ พื้นนั้นก็จะออกเป็นสีแดงออกเปลือกมังคุดนะคะ เป็นงานที่ทอยากมากๆ ราคาสูงมากค่ะ แต่ในช่วงนี้ ทรายก็จะขายให้ในราคาส่งนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยหมดแล้วอาบน้ำยามือค่ะ เป็นงานที่สวยมากเรียกว่าลายโฮลเพราะเป็นไหมบ้านด้วยนะคะ ทอมือค่ะ